เออดีใจดีใจอ่ะแม่มาแม่มาดีใจ อ่ะดีใจดีใจ นิดหน่อยอ่ะดีใจ มีโชคมีโชคอ่ะดีใจดีใจ มงคล อ๋อดีใจดีใจดีใจ ดีใจดีใจแม่มาดีใจ ดูโรโรโร โร <laughs> ดีใจที่ประจำตำแหน่งค่ะ ที่ประจำตำแหน่งพี่มงคล นิดหน่อย เก้าอี้ประจำตำแหน่งอ่ะ แล้วแม่นั่งไหนเนี่ย พี่เอิญ พี่เอิญเป็นไงบ้างลูก อ่ะขอคอนเทนต์หน่อยโอเค ขอคอนเทนต์หน่อยจัดให้ พี่เหยินน่ารัก พี่เหยิน เอ้าพอแล้วเหรอ เฮ้ยอารมณ์ดีพี่เหยินอารมณ์ดีมาแล้วกลับมาแล้ว ขอคอนเทนต์หน่อยเดินกลับมาแล้ว ดีใจดีใจแม่มา เอาแล้วทำไมคันกันน่ะ อาบน้ำเหรออาทิตย์นี้อาบน้ำอีกเนาะโอเค โอเคเดี๋ยวอาบน้ำกันนะ พี่เหยินเดินกลับมาสิลูกดูรอยพี่เหยินนะคะพี่เหยินอารมณ์ดีเดินออกกำลังกาย พี่เหยินคอนเทนต์อีกเปล่าไปแล้วจ้า นิดหน่อยอะลูก อารมณ์ดีแม่มา พี่หน่อยอะลูก เอา <laughs> พี่หน่อยอะลูก เอา ดีใจดีใจเอามาขอเคลียร์แม่ละ เอาพี่แดงมาขอเคลียร์แม่ละ เอาอารมณ์ดีอารมณ์ดี <laughs> อารมณ์ดีค่ะ แม่มาก็จะอารมณ์ดี หมาแสนรู้ของแม่นารินโอ้พี่มงคล มงคลหมาแสนรู้ของแม่นารินจ้า เอานั่งค่ะนั่งนั่งค่ะมงคล มงคลนั่งค่ะ โอเค มงคลนั่งแล้วค่ะจะให้แม่นั่งด้วยโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวแม่นั่งด้วย มงคลหมาแสนรู้น่ารัก